สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 เป็น EP ที่รวบรวมเลขเด่นจาก20 สำนัก 20 สำนักนะครับ มาพิจารณาดูนะครับ เอาขอย้อนหลังไปเมื่อวันพุธที่ 16 มีนา 2565 ดูว่าผลงานเป็นอย่างไรบ้าง ผู้ติดตามมาใหม่ก็พิจารณาดูเลยครับ ตัววงกลมสีแดงคือกลุ่มที่ให้เลขเข้าเป้านะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เข้าเป้ากัน ก่อนมากพอสมควรมีไม่กี่สำนักที่ให้ไม่เข้านะครับ เมื่อประมวลผลออกมาแล้ว วัดกำลังเลขดู จากเลข 0 ถึงเลข 9 ปรากฏว่า เลข 7 นะชนกัน 12 สำนัก ส่วนเลข 5 ชนกัน 9 สำนัก นำโด่งตัวเดียวคือเลข 7 รองเลข 5 ผลออก 8 6 7 7 ก็เข้าได้ตามเป้านะครับ ผู้ติดตามใหม่ กรุณาแคปหน้าจอเอาไว้เป็นสถิติด้วยครับผม ต่อไปก็มาว่าถึงวันนี้เลยครับ ออกวัน ศุกร์ที่ 1 เมษายน 2565 นะครับ ตัวเด่นจาก 20 สำนักก็ดูได้ตามภาพได้เลยนะครับ เมื่อดูตามภาพแล้วฮะ ก็มาวัดกำลังเลขดู จากเลข 0 ถึงเลข 9 ปรากฏว่า เลข 6 ชนกัน 12 สำนัก นะ รองลงมา เลข 7 8 สำนัก เพราะฉะนั้นเลขเด่นที่สุดคือ 6 รอง 7 ท่านรับไว้พิจารณาด้วยครับ หากท่านไม่ชื่นชอบก็ดูตามสำนักต่างๆที่ท่านชื่นชอบเอาไว้ ก็จะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นข้อมูลเลขท้าย2ตัวนะฮะย้อนหลังเมื่อวันพุธที่ 16 มีนา 2565 ดูได้ตามภาพ ปรากฏว่าเข้าเป้ากันน้อยมากเลย เข้าเป้าเพียง3สำนักเท่านั้น ท่านก็ติดตาม กันต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ท่านควรจะแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะฮะ อันไหนเข้าอันไหนไม่เข้าเข้ากี่งวดเข้ามากน้อยแค่ไหนสำนักหนึ่งสำนัก ยอดเยี่ยมมากสำนักไหนไม่เข้าเลย ท่านก็ควรจะพิจารณาดูได้เลือกดูเอาก็ได้ครับผม หากสรุปไปแล้วไม่เข้าเป้าก็ดูตามสำนักต่างๆที่ท่านชื่นชอบ นะฮะ แล้วจับประกบคู่อันไหนไม่ตรงกันจับประกบคู่กันเดี๋ยวก็ถูก2ตัว3ตัวได้อย่างแน่นอนครับผม สรุปงวดต่อไปเลยครับ ข้อมูล สำหรับงวดประจำวันศุกร์ ที่ 1 เมษายน 2565 เป็นข้อมูลเลขท้าย2ตัวนะฮะดูได้ตามภาพได้เลยครับผม เมื่อดูตามภาพแล้วก็จะมาวัดกำลังเลขดู จากเลข0ถึงเลข9นะครับผลปรากฏออกมาว่า เลข6ชนกัน18สำนักนะฮะ ชนกันมาก ที่สุดนะครับโดยเทไปที่เลข6นะฮะท่านก็ควรจะจับตามองดูนะฮะ รองลงมาคือ2มีแค่6สำนักเพราะฉะนั้นเลข6นี่นำโด่ง18สำนัก เราก็เทไปอย่างได้ตามที่ปรากฏนะฮะเลข6รองเลข2โดยเลข6เด่นที่สุด นะฮะ นำโด่งเลยนะครับ18สำนัก เพราะฉะนั้นเลข6ท่านควรรับไว้พิจารณาด้วยนะครับหากท่านไม่ชื่นชอบก็ไม่เป็นไร ดูสำนักหนึ่งสำนักใดที่ท่านชื่นชอบเอาไว้นะไม่ตรงกันก็จับประกบกัน นะ2-3 ชุด เอาไว้ได้มีเฮกันเนี่ยอย่างได้อย่างแน่นอนเหมือนกันนะฮะเมื่อสรุปนี่ตามผลที่ปรากฏ จาก20สำนักก็คือเลขเด่นก็คือเลข6นะฮะ มากที่สุดนะฮะรองลงมาคือเลข2ท่าน ก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาด้วยนะครับผม ต่อไปก็เป็นการตบท้ายนะฮะตบท้าย เป็นเลขดับจากเลขท้าย2ตัวล่าง ดับได้ทั้งตรงและกลับนะครับ ดูได้ตามภาพ ปะทะกันระหว่างนางฟ้ากับศศิมานะครับ ต่อไปก็เป็นการดับ 3 ตัวรางวัลที่ 1 นะงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2565 ระหว่างผมติ๊กฮีโร่และอาจารย์ยอดธง ดูได้ตามภาพนะครับ ดับได้ทั้ง 6 ประตูนะครับได้ทั้ง 6 ประตูนะฮะ 6 กลับเลยนะครับ ท่านก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาดีไม่ดีก็ ควรจะเก็บเอาไว้ศึกษาและเป็นเพื่อเป็นแนวทาง นะไม่มีใครร่วงรู้ว่า เลขรางวัลที่ 1นะฮะจะออกเลขอะไรนะไม่มีใครรู้ล่วงหน้า ทุกเพจ ก็มีการคิดคำนวณหรือพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้น ไม่มีอะไรแน่นอน 100% นะครับ ถ้าท่านชื่นชอบข้อมูลเหล่านี้ ก็ควร กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามด้วย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และไม่ให้พลาดโอกาส ที่ทีมงานเราจัดทำในโอกาสต่อๆไปนะครับสวัสดีครับผม ดีขึ้น